สวัสดีค่ะ Blessmysoul ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์มือใหม่กับไพ่ทาโร่ตอนที่สี่นะคะ ก็ตั้งแต่ตอนที่สี่ไปนะคะ กิฟจะเริ่มพูดถึงความหมายของไพ่นะคะ เบื้องต้น นะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเข้าใจคอนเซปต์แล้วก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ โดยที่กิฟอาจจะไม่ได้พูดครบทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ แต่กิฟมีชีตสรุปนะคะ แจกให้ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยนะคะ โดยที่ ในเอ่อเอกสารนะคะ ก็จะมีช่องว่างไว้ให้ทุกคนนะคะ เติม ความหมายของตัวเองลงไปนะคะ แล้วกิฟก็จะหยิบไพ่บางใบขึ้นมานะคะ เป็นใบที่กิฟรู้สึกว่ายากสำหรับมือใหม่ละกันนะคะ เอามาพูดขยายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ โดยที่สำรับที่กิฟจะใช้ในการ แนะนำความหมายนะคะ ก็จะเป็นสำรับ Rider Waite ต้นฉบับทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือเป็น Radiant White Spirit Tarot นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้นะคะ เผื่อใครที่สนใจนะ เพราะว่า ไพ่ตัวนี้กิฟยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะคะ อ่ะเนี่ย ก็เป็นกล่องเปิดด้านบนแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือเอเชียบุ๊กนะคะ หรือว่าคิโนคุนิยะได้เลยนะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะคะ เอ่อตอนนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสอง part ด้วยกันนะคะ เพราะว่ากิฟไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะคะ โดยที่ใบแรกที่กิฟจะพูดถึงนะคะ ก็คือ The High Priestess นะคะ The High Priestess เนี่ยเอ่อมันเป็นไพ่ที่มีความหมายหลายมิติมากๆนะคะ แล้วก็ หลักๆเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของความลับนะคะ ความปิดบัง ความซ่อนเร้นนะคะ ความปกปิด เพราะว่าตำนานของไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนักบวชนะคะ แล้วเขาก็กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องปกปิดเรื่องของตัวเองนะคะ มันก็เลยเอามาตีความนะคะว่าเป็นเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นต่างๆนะคะ ก็ หมอดูส่วนใหญ่นะคะ ก็จะตีความไพ่ใบนี้ว่าเป็นไพ่เมียน้อยนะคะ ไพ่มือที่สาม แต่ในสำรับเนี่ยไม่ได้มีแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ใบนี้จะขึ้นมาในเรื่องของความความแบบ ไม่แสดงออกก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคำถามเนาะ อย่างเช่นถ้าเราถามว่าแบบ เอ่อคนนี้เขาชอบเราไหมนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งของตัวเรานะคะ มันอาจจะหมายถึง เราเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงออกว่าชอบเขา หรือยังไม่ได้บอกให้เขารู้นะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มันก็จะตีความหมายได้หลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของมันก็คือความลึกลับ ความปิดบัง ความซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็พลังเพศหญิง ความสวยความงามนะคะ ต่อมานะคะใบที่สองนะคะ The Hierophant นะคะ หรือว่าไพ่พระนะคะไพ่ไพ่ศาสนา เนาะไพ่นักบวชนะคะไพ่นักบวชเนี่ยจะมีทั้งหมดสองใบนะคะ ก็คือ The Hierophant กับ The Hermit นะคะ ต่างกันตรงที่ The Hermit เนี่ยเขาจะเป็นนักบวชที่โดดเดี่ยวนะคะ นักบวชที่สมถะนะคะ แต่ The Hierophant เนี่ยเขาเป็นนักบวชที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ต้องการเป็นศูนย์รวมของคน ต้องการเป็นศูนย์กลางอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องแบบแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงความสามารถนะคะ เพื่อให้คนเนี่ยมากราบไหว้บูชาสรรเสริญนะคะ เนี่ยตามหน้าไพ่เลยเนาะ แบบเหมือนเขากำลังแสดงธรรมหรือกำลังพูดบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของมันนะคะก็คือเรื่องของศาสนานะคะ การเป็นส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่าการแสดงอิทธิฤทธิ์ การแสดงความสามารถนะคะไพ่ใบนี้นะคะ นอกจากนั้นอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษานะคะ การเป็นที่ปรึกษานะคะ การให้คำแนะนำก็ได้นะคะ สีแดงนะคะ เป็นสีที่แสดงถึงความมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจนะคะ ถ้าเกิด ใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานหรือไปสัมภาษณ์งานมาแล้วนะคะ แล้วถามว่าจะได้ไหมนะ ถ้าเกิดยังไม่ไปนะคะไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงว่าอ่ะให้การให้ไปขอพรนะคะ ขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบเอ่อที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่ทำงานอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำว่าอ่ะให้ไปลองขอพรดูนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องการก็จะเป็นจริงนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะมาเปิดดูหลังจากที่ไปมาแล้วนะคะ มันก็หมายถึงว่าโอเคเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของการได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสสำเร็จก็คือสูงมากนะคะ ส่วนใหญ่คนจะชอบแปลไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบศาสนาสิ่งลี้ลับนะคะ แต่ส่วนตัวกิฟเนี่ย กิฟอาจจะไม่ได้แปลไปทางศาสนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อาจจะแปลไปในทิศทางที่ว่า โอเค ถ้าเราอยากทำอะไรแล้วมันติดขัดให้ลองไปปรึกษา หรือว่าขอความเห็นหรือขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นคนที่เรานับถือหรือยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ อ่ะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับไพ่ The Hierophant นะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่ขึ้นมาเอ่อ มาเตือนนะคะ หรือขึ้นมาแบบบอกในเรื่องของปัญหาอะไรเงี้ย มันอาจจะหมายความว่าโอเค ให้เตือนเจ้าชะตาว่าอย่าหลงเชื่ออะไรหรืออย่าหลงเชื่อใครมากเกินไปก็ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันอาจจะเป็นแบบ การหลงเชื่อในทางที่ผิดทางที่ผิดนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความลุ่มหลงนะ แต่ว่ามันเป็นการแบบเชื่องมงายก็ได้นะคะ ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลยนะคะ ใบต่อไปก็คือ The Lovers นะคะไพ่ใบนี้ หลายๆคนขึ้นมาอาจจะคิดว่ามันเป็นไพ่คู่รักนะคะไพ่ความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายเนี่ยไม่ได้ไปในทิศทางนั้นเลยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดถึงมันน่าจะหมายถึง ความรักทำให้คนตาบอดได้เลยนะคะสำหรับใบนี้เนาะสังเกตดูจากหน้าไพ่นะคะอันนี้ก็คือเป็นอาดัมกับอีฟเนาะแล้วก็มีแบบเทพเอ่อเทพีนะคะที่กางปีกบดบังแสงอาทิตย์นะคะทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะนอกจากกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นใบนี้มันก็เลยจะแปลในทิศทางที่เรียกว่าเป็นความลุ่มหลงนะคะเป็นกามอารมณ์เป็น passion ที่มีมากนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่ไปหลงใครอีกคนหนึ่งที่เป็นมือที่สามก็ได้นะคะ แต่ความหมายของไพ่ใบนี้ทิศทางของการลุ่มหลงจะไปในทางที่ดีนะคะหมายถึงถ้าสมมุติว่าเรากำลังหลงใครอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะอาจจะอยากทำให้ดีขึ้นอาจจะทำให้ถูกต้องนะคะแต่ว่าแต่ถ้ามันเป็นกรณีของมือที่สามนะคะมันอาจจะต้องแบบ มีไพ่ใบอื่นประกอบกันอีกนะคะแต่ว่าทิศทางของคำทำนายจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่า The Devil นะคะเพราะฉะนั้น keyword ของใบนี้ก็คือความลุ่มหลง passion กามอารมณ์นะคะตัวเลือกนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ Wheel of Fortune ค่ะใบนี้ส่วนตัวสำหรับกิฟเลยนะคะกิฟรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่แปลค่อนข้างยากนะคะเพราะว่า ไม่รู้เลยว่าจะแปลไปในทิศทางไหนนะคะจะดีหรือว่าจะร้ายเพราะว่ามันเป็นได้หมดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบนี้มันคือกงล้อชีวิตนะคะหรือว่ากงล้อโชคชะตาก็คือ มีดีสุดก็ต้องมีแย่สุดนะคะวนเวียนกันไปเป็นวัฏจักรเพราะฉะนั้นเวลาแปลเนี่ยเราอาจจะต้องบอกลูกดวงว่าโอเคถ้าเ, เรื่องราวหรือว่าคำถามที่ลูกดวงถามอยู่ตอนนี้ มันเป็นทิศทางที่ดีอยู่หรือว่าสถานการณ์โดยรวมมันดีอยู่นะคะก็อาจจะต้องระวังไว้ว่าโอเคมันอาจจะมีจุดพลิกผันหรือว่าการปรับเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวมันแย่ลงนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้สถานการณ์มันวุ่นวายมากแย่มากเลวร้ายมากนะคะก็ให้บอกให้ลูกดวงเนี่ยสบายใจนะคะว่าโอเคตอนนี้ กงล้อชีวิตกำลังจะเปลี่ยนนะคะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีไพ่ใบอื่นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลล้อไปกับไพ่ที่ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ กงล้อชีวิตนะคะโชคชะตาขึ้นสุดลงสุดนะคะหรือว่าโชคลาภนะคะการเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะ keyword ของไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมาใบที่ สิบเอ็ด นะคะ Justice นะ Justice นะคะ ไพ่ความยุติธรรม ไพ่เหตุผล ไพ่ความถูกต้องนะคะ ใบนี้ส่วนตัวกิฟก็รู้สึกว่าแปลยากเหมือนกันนะ เวลาขึ้นมาแล้วแบบมันยากตรงที่เราจะต้องแปลให้มันสอดคล้องกับคำถามนะคะ ว่าคำทำนายเนี่ยต้องการจะบอกว่าอะไรนะคะ โดยหลักๆแล้ว keyword ก็คือเรื่องของเหตุผลนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไพ่ความจริงนะคะ ไพ่ของการตัดสิน ไพ่ของการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยมันก็คือตามหน้าไพ่เลยเนาะ ความยุติธรรมการตัดสินนะคะ การจัดระเบียบ ก็คือถ้าถามในเรื่องของการเงิน อ่ะ ก็อาจจะต้องแบบ มัน มันใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งของไพ่ด้วยนะคะ แล้วก็คำถาม แต่ว่าเราก็สามารถนำ keyword ตัวนี้ไปแปลได้นะคะ เช่นเราถามว่าอ่ะการเงินในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วไพ่ Justice ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของเรานะคะ ไพ่ก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์ในการใช้เงินนะคะ หรือว่าให้เราเนี่ยคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ หาเหตุผลหรือว่าคิดให้สมเหตุสมผลกับการใช้เงินนะคะ ตัวอย่างก็จะแปลประมาณนี้นะ โอเค มาถึงใบสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็คือ The Death นะคะ แหมพอดีเลยเนาะ เป็นการจบสิ้นเตรียมพร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่ The Death เนี่ยหลายๆคนได้ก็มักจะตกใจนะคะ แต่จริงๆไพ่ The Death ส่วนตัวกิ๊บมองว่าเออมันเป็นไพ่ที่ดี หมายถึงดีในที่นี้หมายถึงเอเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันกำลังจะจบลงนะคะ มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าในหลายๆสำรับนะคะ เขาไม่ได้ใช้คำว่า the death แต่เขาใช้คำว่า transform นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าโอเค เรื่องราวตอนนี้มันจบลงแล้วนะคะ เราไม่ต้องหาเหตุผลหรือไม่ต้องแก้ไขอะไรอีกแล้วนะคะ มันแบบมันจบแล้วนะคะ แล้วการจบนั้นเนี่ยมันอาจจะทุกข์ใจมากนะคะ มันอาจจะสูญเสีย เสียใจผิดหวัง เป็นวงกว้าง กระทบหลายคนนะ แต่เรื่องราวมันจะไม่แย่ไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็ขอให้เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของ The Death ก็คือการสิ้นสุดนะคะ การเกิดใหม่เริ่มใหม่ การเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปที่สองนะคะ